กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงกลุ่มเป้าหมายของผู้ที่จะดูแลผิว
ค่ะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะ แอสตาแซนทินที่เป็น body lotion เนี่ยมันทำให้ผิวไม่มีริ้วรอย
อืม
มันเหมาะสำหรับคนที่มีอายุหน่อยหรือเปล่า คุณอ้อมมองว่าไง
จริงๆแล้วไม่นะ
ไม่นะเพราะว่าเด็กๆเขาก็
เด็กๆเนี่ยพอพบอากาศเย็น
ครับ
ผิวก็มีริ้วรอยได้อืม
ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปมองว่ากลุ่มเป้าหมายต้องเป็นผู้สูงอายุนะต้องบอกใครก็ได้ที่รักผิวของตัวเองนี่แหละเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
และที่ผู้บริโภคตัวจริงเนี่ยก็คือคนที่รักผิว
ใช่
นะและไม่ไม่จำกัดวัยด้วยที่ดูแลผิวแล้วก็ไม่จำกัดวัยด้วยคนบางคนเดี๋ยวนี้เขาเริ่มทาครีมกันตั้งแต่อายุน้อยๆด้วย
ที่ดูแลผิว ค่ะ อ๋อ บางทีเด็กแรกเกิดคุณแม่รู้ว่าการทาผิวเนี่ยมันดีกับผิวยังไงเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ทาให้แล้วก็พอโตขึ้นเขาเขาก็จะแนะนำให้ลูกใช้เป็นประจำตั้งแต่เด็ก
ครับ
คือปลูกฝังให้ดูแลผิวพรรณตั้งแต่เด็ก
ครับ ครับ แล้ววัยรุ่นบางคนเดี๋ยวนี้เวลาเขาใส่กางเกงขาสั้น
ค่ะ
อ่า แน่นอนเขาก็ไม่อยากมีขาเป็นฝ้าขาวๆขุยๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม นะ บางคนถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยเขาก็ใส่เสื้อแขนกุดก็มีเหมือนกัน
ค่ะสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
สายเดี่ยวเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาทากันตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ
ทั้งตัวอยู่แล้ว
แล้วเราจะมีคำแนะนำในการดูแลผิวในช่วงหน้าหนาวอย่างไร ในฐานะคุณอ้อมเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หน้าหนาวแบบนี้แนะนำลูกค้ายังไง
ค่ะสำหรับหน้าหนาวอย่างนี้นะคะโอเคละผลิตภัณฑ์ที่เราเคยแนะนำเนี่ยความชุ่มชื้นอาจจะไม่เพียงพอแล้ว
ครับ
เราสมมุติว่าลูกค้าซื้อ body lotion astaxanthin ไปนะคะเราก็จะบอกว่าพี่คะในช่วงหน้าหนาวนี้
ครับ
พี่เพิ่ม Natural E ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าไปได้ไหมแล้วเราก็บอกเทคนิคในการใช้ไปว่ามันช่วยอย่างไร
ครับ
นะคะจะทำให้ผิวของเขาเนี่ยชุ่มชื้นในหน้าหนาว
ครับ
อย่างยาวนานเนี่ยได้อย่างไร
ครับ
ค่ะก็จะบอกวิธีและเทคนิคการใช้พ่วงเข้าไปด้วย
ครับ ครับ ในแง่ ใน ในแง่ของการที่เราจะนำเสนอเนี่ย ผลิตภัณฑ์เนี่ย อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราอยากจะแนะนำทั้งเซต
ค่ะ
เพราะการดูแลผิวเนี่ยมันจะต้องมี มีการดูแลให้มันครบถ้วน
ค่ะ
เออ ขายทั้งเซตเนี่ยจะโน้มน้าวใจเขายังไง แบบว่าโอ้ยพี่
อืม
บางทีตัวนี้คู่กับตัวนี้มันจะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย คุณอ้อมแนะนำยังไง
ค่ะก็จะบอก
เทคนิคการขายยกเซตเลย
เทคนิคการขายยกเซตนะคะเราก็จะบอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเขาตัดสินใจซื้อแต่วิตามินอีเราจะแนะนำเขาไปว่าวิตามินอีเนี่ยเราใช้เดี่ยวๆไม่ได้ด้วยความเป็นน้ำมันมันจะไม่ซึมสู่ผิว
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าใช้เดี่ยวเนี่ยจะทำให้มันเหี่ยวมากไปกว่าเดิม
อืม
เราก็บอกว่าถ้าพี่จะซื้อวิตามินอีนะคะแล้วไปผสมกับโลชั่นจะดีกว่าไหม
ครับ ครับ
นะคะหรือเอาไปผสมกับตัวแอสตาแซนทีนครีมบำรุง
ครับ ครับ
ตัวอื่นๆก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเอาไปผสมกันในช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะช่วยผิวของพี่ได้ดีมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม
อืมแล้วเขาก็เนี่ย
แล้วพอฟังจบแล้วเป็นไง
ก็อยากใช้เพราะว่าเขารู้ว่าซื้อไปตัวเดียวฉันต้องเหี่ยวเหรอ
<laughs> ครับ
อ่าหรือเลือกซื้อโลชั่นอย่างเดียวเนี่ยความชุ่มชื้นไม่พอเหรออะไรอย่างนี้เราก็จะบอกว่า
ครับ อืม
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งผิวของเราไม่เพียงพอกับความชุ่มชื้นเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยคุณแย่แน่
ครับ ครับ
อืม
ผิวมันจะไม่เนียนไม่ใสอะครับ
ค่ะ
ทีนี้วิธีการที่เราจะนำเสนอนะครับ การเพิ่มยอดผลิตภัณฑ์ แน่นอนบางคนเขาตัดสินใจซื้อครีม
อือฮึ
คือ body lotion ไปแค่
อย่างเดียว
อย่างเดียว เขาก็ใช้ใช้ใช้ของเขาชีวิตก็เป็นปกติสุขดีอะ
ค่ะ
แล้วแล้วอยู่ดีๆ เราจะเพิ่มยอดขายจากผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ย เรามีวิธีการเพิ่มยอดขายยังไง
อืม
มันเหมือนกับการเพิ่มสินค้าใหม่ในลูกค้ารายเดิมอะครับ
อืมค่ะก็เราเริ่มต้นจากผู้นำในสายงานก่อน
อืม ครับ
นะคะว่าในช่วงหน้าหนาวเนี้ยเราต้องแนะนำให้ทีมงานเรารู้จักผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการบำรุงในช่วงหน้าหนาว
ครับ
ทีมงานรู้ทีมงานก็จะไปแนะนำลูกค้าต่อๆไปนั่นเป็นการเพิ่มยอด
ครับ
ขึ้นมาแล้วนะคะ
ลักษณะเริ่มต้นจากคนในเครือข่ายของเรา
ใช่
เทรนทีมงานยังไงฮะสำหรับว่านี่หน้าหนาวแล้วนะ พวกเรามาทำการบ้านกันนิดนึง เราต้องมาเตรียมตัวกันนิดนึง
อ่า
เราเรา train เขายังไงบ้าง
ใช่ คือทางเราก็จะมีจัด House Meeting กันอยู่แล้วแต่ละสายงานที่บ้านทีมงานเองหรือว่าที่บ้านของอ้อมเองอยู่แล้วนะคะ
ที่บ้านเลย ครับครับ
ในช่วงของนอกจากแนวคิดการตลาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยในช่วงของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ต้องเสริมตัวนี้เข้าไป
ครับ
ว่าช่วงเนี้ยตัวที่จะสร้างยอดให้ทีมงานได้มากที่สุดเนี่ยคืออะไร
ครับ ครับ
นะคะเราก็ยกเซตตัวนี้ไปแนะนำแล้วก็ให้ทีมงานได้สัมผัสได้ทดลองได้รู้จริงพอที่จะนำเทคนิคไปแนะนำกับลูกค้าได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการสร้างยอดได้แล้ว
อืม ครับ อ่า ลักษณะนี้เนี่ยก็คือลักษณะที่ต้องยอมรับว่านักธุรกิจเรานี่แหละจะต้องเป็นกระบอกเสียงแรกนะครับ
ใช่
คนในเครือข่ายของเราจะต้องมองเห็นโอกาสทางธุรกิจ
รู้จักอืม
แล้วก็รู้จักกับผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดีนะครับ จะว่าไปแล้วพอเราเริ่มต้นจาก Astaxanthin Body Lotion
ค่ะ
เราเริ่มต้นจาก Natural Vitamin E แล้วเราก็มาที่ Astaxanthin Cream สำหรับทาหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวอื่นๆ มีไหมว่าเราจะเชื่อมไปสู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราหรือเชื่อมโยงไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านตัวอื่นๆด้วย
อือฮึ ค่ะสำหรับวิตามินอีเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ครับ
นะคะอย่างเช่นผมของเราเนี่ย
อืม
แห้งนะคะแล้วเราอยากจะบำรุงให้มีความชุ่มชื้นนุ่มสลวยเนี่ยเราสามารถที่จะเอาวิตามินอีเนี่ยผสมกับครีมหมักผมก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะโลชั่นเอาไปผสมกันหรือแม้กระทั่งหน้าหนาวแล้วเนี่ยริมฝีปากเราแห้งแตกเป็นขุยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ลิปมันหรือลิปบาล์มที่เราใช้อยู่เนี่ยความชุ่มชื้นไม่เพียงพอก็สามารถที่จะเอาวิตามินอีเนี่ยแตะเข้าไปเพิ่ม
ครับ อืม อืม
นะคะความชุ่มชื้นได้
ครับ
หรือครีมบำรุงรอบดวงตาที่เราใช้อยู่
ครับ
ความชุ่มชื้นไม่พอก็ผสม มันผสมได้ทุกอย่างเลยนะคะในการบำรุง
ครับ ครับ
ร่างกาย
อ่า
ดูแลของตัวเรา แล้วก็นอกจากความชุ่มชื้นนี้แล้วเราก็สามารถที่จะโยงตัวอาหารสุขภาพที่ไปเพิ่มความชุ่มชื้นทั้งภายในและภายนอกได้ด้วย
ครับ ครับ โอ้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเล่าเรื่องเป็นด้วยบุคลิกของเรา จำเป็นไหมเวลาเราไปนำเสนอผลิตภัณฑ์ประเภทดูแลผิว
ค่ะ
เราต้องเตรียมบุคลิกของเราให้ดีด้วยใช่ไหมครับ
แน่ แน่นอนเลยเราจะต้องคือผิวของเราเราก็ต้องไม่ปล่อยให้มันแห้งกร้านใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คือโอเคละผิวเราอาจจะเป็นคนที่ผิวคล้ำนะคะผิวไม่ได้สวยงามอะไรแต่เมื่อเขาจับแล้วเขาลูบแล้วมันมันลื่นมันชุ่มชื้นแล้วผิวเราไม่แห้งกร้านอย่างเงี้ยค่ะเราเอาตัวเราเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เขาได้
อืม แปลว่าวันที่ไปเนี่ย ผิวเราต้องดีด้วยนะตอนไปคุยกับเขา
ใช่คือโลชั่นฉันก็ต้องทาไปด้วยไม่ใช่ไปแบบแห้งๆเออ
เอ่อทาก่อนออกจากบ้านแล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างไปให้เขาได้ทดลองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้สัมผัสได้ทดลอง
เอาละครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นการดูแลผิวที่ไม่ได้เสียสตังค์มากเลย แล้วก็เป็นการดูแลผิวที่จะว่าไปแล้วเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เพราะมันทำให้เราเองก็มีบุคลิกที่ดีด้วยนะครับ และสามารถก่อให้เกิดเป็นธุรกิจด้วย
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ สินค้าเหล่านี้ข้อสังเกตก็คือว่าเราอย่าไปมองว่าเออราคามันไม่กี่ร้อยบาท เรามาทำธุรกิจตรงนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้ตังค์ แต่ให้มองด้วยนะครับว่าใช้ทุกครั้งทุกเดือน
ใช่
หมดแล้วซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำ
ความต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ คือเสน่ห์ของผลิตภัณฑ์ในการดูแลผิวนะครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมเรื่องราวดีๆ และผลิตภัณฑ์ดีๆได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ